แบงค์ชาติกรุณาแก้ไขด้วยเวลาคนอื่นเขาอ่อนเราไม่อ่อนไงแต่เวลาแข็งคุณแข็งแล้วบอกว่าเหมือนประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศคู่แข่งก็แข็งเหมือนกันนี้ไม่ถูกต้องผู้ว่าเองพูดในเชิงว่าเราเองไม่ต้องเน้น จี ดี พี ผมไม่รู้ขั้นจบจากที่ไหนนะผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดท่านพูดเหมือนกับคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะมันมันผิดปกติวิธีคิดสิ่งที่แบงค์ชาติจะต้องทำคือคุณต้องมาช่วยกันคิดดิว่าคุณจะช่วยอะไรให้ดีขึ้นไม่ใช่คุณจะมาขวางคือถ้าคุณขวางเนี่ยมัน
พี่ชัยบอกไม่มีอะไรกับแบงค์ชาติแต่ซัดเต็มที่ คุณพิชัยถามว่าเอ๊ะคุณเศรษฐพุฒิจบอะไรมาพูดไม่เหมือนกับไม่รู้เรื่องอาหา ผมก็ไปค้นดูว่าแกจบอะไรมาดรเศรษฐพุฒิ แกก็ จริงๆ ศึกษามัธยมปลายที่ประเทศฝรั่งเศสเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักการทูต การเรียนวิชาประวัติศาสตร์เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สนใจวิชาสังคมศาสตร์ ประกอบกับการเป็นคนชอบวิชาคณิตศาสตร์ ทำให้ดรเศรษฐพุฒิตัดสินใจเรียนต่อทางด้านเศรษฐศาสตร์ จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ จบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จาก Swarthmore College อเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สำเร็จการศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาเศรษฐศาสตร์จาก มหาวิทยาลัยเยลครับ Yale University สหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ทำงานที่ไหนบ้างเพราะว่า คุณพิชัยพูดคล้ายๆกับว่า คุณเศรษฐพุฒิเรียนอะไรมาพูดเหมือนกับไม่รู้เรื่องเลย จบจากเยลและปริญญาโทและ เอกเนี่ย ก็ไปทำงาน ทำงานด้านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์นโยบายสาธารณะเลยนะครับ แล้วก็เรียน ทำงานด้านตลาดการเงินด้วย เริ่มต้นชีวิตทำงานตำแหน่ง Business Analyst เป็นนักวิเคราะห์ทางด้านธุรกิจทำกับ McKinsey and Company New York McKinsey เป็นหนึ่งใน Top โฟร์ เกี่ยวกับบริษัท Consultant ทางด้านธุรกิจ การเงิน ลงทุนนี่แหละ ที่นิวยอร์ก และต่อมาไปทำงานธนาคารโลก Senior Economist เป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโส ที่วอชิงตัน ดี ซี ครับ ตอนนั้นก็ถูกดึงตัวกลับมาช่วย ช่วงประเทศไทยช่วงวิกฤต สองพันห้าร้อยสี่สิบ ต้มยำกุ้ง ตอนนั้นมาเป็นผู้อำนวยการร่วมสถาบันวิจัย นโยบายการคลังของกระทรวงการคลังเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าคุณพิชัยบอกว่า คุณเศรษฐพุฒิไปเรียนอะไรมาเหมือนกับไม่รู้เรื่องนะ ที่พูดว่าอย่าไป เน้น จี ดี พี เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าผมก็ฟังที่คุณเศรษฐพุฒิพูดเรื่อง จี ดี พี ว่าอย่าตามไล่ล่า จี ดี พี ความหมายของคุณเศรษฐพุฒิคืออะไร และมาเปรียบเทียบกับที่คุณพิชัยวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเป็นอย่างไรเพราะมันต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่าย คุณ พิชัยตั้งคำถามว่าคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยเรียนหนังสืออะไรมาเอานี่ครับบอกเลยครับจบเยลครับ แล้วมาทำงานที่ไหนแมคเคนซี่ก่อนแล้วก็มาธนาคารโลก World Bank ที่วอชิงตันดีซี กลับมาช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ มาที่กระทรวงการคลังนี่แหละครับที่คุณพิชัยบอกว่านโยบายการเงินสำคัญกว่านโยบายการคลังด้วยซ้ำนะ ปรากฏว่าดอกเตอร์เศรษฐพุฒิกลับมาตอนนั้นเนี่ยก็มาอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการร่วมสถาบันวิจัยนโยบายการคลังกระทรวงการคลัง หลังจากที่วิกฤต ของต้มยำกุ้งคลี่คลายก็ได้กลับไปทำงานที่ World Bank อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาก็ดำรงตำแหน่งผู้บริหารองค์กรชั้นนำของประเทศไทย จนถึง ก่อนหน้านี้ก็ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ต่อไปต่อจากนั้นก็ไปธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็กระทรวงการคลัง ก็เคยเป็นกรรมการในปตท ปตทสผโอสถสภา เป็นกรรมการธนาคารทหารไทย แล้วก็เป็นกรรมการของบอร์ดของแบงก์ชาติก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ของกนง.กรรมการนโยบาย การเงินด้วย ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อจาก ดอกเตอร์วิรไทสันติประภพวันที่หนึ่งตุลาปีหกสามปีนี้หกเจ็ดก็คือจะครบเทอม น่าสนใจนะครับว่า พอคุณพิชัยตั้งคำถามว่าเออ เรียนอะไรมารู้เรื่องหรือเปล่า ผมก็สนใจคำถามนี้เหมือนกันว่าเออจริง เราก็ ต้องรู้ว่าคำถามนี้ว่าคุณเรียนอะไรมาจบอะไรมา คุณรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย ก็ไปเช็คดู ก็ตกลงแกก็เรียนหนังสือมานะเป็นเรื่องเป็นราวทางด้านเศรษฐกิจนะ มันกลายเป็นประเด็นการเมืองขึ้นมาเนี่ยเราจะฟังแล้วเราจะรู้สึกว่าอืม มันเปิดศึกสงครามกันอีกแล้วใช่ไหม แล้วถ้ารัฐบาลต้องการที่จะมีวิธีการอย่างไรที่จะให้แบงก์ชาติเขายังรู้สึกว่าเขาทำตามหน้าที่เขาอย่างมืออาชีพได้ เป็นที่ไว้วางใจเชื่อถือของสังคมไทย เป็นที่ไว้วางใจเชื่อถือของสังคมนานาชาติ ของสถาบันต่างๆ อ้าว World Bank ไอ เอ็ม เอฟ เหล่าบรรดานักลงทุนทั้งหลายแหละเขา มองประเทศไทยอย่างใกล้ชิดตลอดเขาวิเคราะห์ตลอด ถ้าเขาเห็นการเมืองคืบคลานเข้าไป ถ้าเขาเห็นการเมืองคืบคลานเข้าไปในองค์กรต่างๆที่ควรจะเป็นมืออาชีพ แต่การเมืองเข้าไปก็ไปมีอิทธิพลเอานโยบายการเมืองเข้าไปใส่กลุ่มเหล่านี้แล้วยิ่งถ้ารัฐบาลการเมืองเอาคนของตัวเองเอาคนที่สั่งได้ yes man ทั้งหลายแหละเข้าไปนั่งอยู่ในองค์กรที่ควรจะเป็นอิสระนั่นคือจุดเริ่มต้นของความหายนะ ความไว้วางใจจะหมดไป และ สถานภาพของเราในนานาชาติจะถูกมองว่าเป็นการเมืองเข้าไปครอบคลุม นี่เป็นอันตรายครับ นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องให้รัฐบาลได้รับรู้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณเศรษฐพุฒิ คุณเศรษฐพุฒิหมดเทอมคุณเศรษฐพุฒิก็ไปพักผ่อน เดินทางอ่านหนังสือของคุณเศรษฐพุฒิไป แต่ที่คนไทยอย่างพวกเราจำเป็นต้องกังวลคือว่า ถ้าการเมืองเข้าไปครอบงำ ครอบครอง แบงก์ชาติและองค์กรอื่นๆ เราจะเริ่มเห็น ถึงปัญหาของความน่าเชื่อถือ ถ้าแบงก์ชาติกลายเป็นสาขาหนึ่งของทำเนียบรัฐบาล เราก็ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าธนาคารกลาง ที่มีความเป็นตัวของตัวเอง นานาชาติ สังคมของธนาคารกลาง World Bank ไอ เอ็ม เอฟ ที่เขาประชุมกันทุกปีเนี่ยเขารู้ดีครับ เขาอาจจะไม่พูดอะไรเลยแต่เขาติดตามวิเคราะห์ แล้วเขาก็รู้ว่าคนที่มาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร จะต้องกล้ายืนหยัดกับอิทธิพลการเมืองที่ไม่ถูกต้อง อิทธิพลการเมืองที่ถูกต้องกับไม่ถูกต้องนั่นต่างกันตรงที่ว่า ผลประโยชน์ที่กลุ่มการเมืองต้องการเช่นสั่งให้ลดดอกเบี้ยได้สั่งให้ปรับอัตราแลกเปลี่ยนได้ สั่งให้แบงก์ชาติทำในสิ่งที่การเมืองต้องการให้ผลระยะสั้นเกิดขึ้นได้ ถ้าแบงก์ชาติไหนผู้ว่าคนไหนหรือทีมงานแบงก์ชาติไหน ต้องการเสนอให้มันมียุทธศาสตร์ระดับกลางระยะยาวแล้วการเมืองบอกไม่เอา มันไม่เห็นผล มันไม่สามารถจะสร้างผลงานที่จะเรียกคะแนนนิยมได้ไม่ทำ